โอเคครับผมก็สวัสดีชาว Free Fire ชาวฟีฟ่าชาวคอนด้าชาวพีพีชาวพอยแบงค์ชาวเลซิตี้กันด้วยนะครับก็ขอกลับสวีดัสสวัสดีคุณผู้ชมที่น่ารักทุกๆคนทุกๆท่านกันด้วยนะครับคือวันนี้นะครับพี่เนี่ยก็จะมาทำคลิปเกี่ยวกับการจะมานั่งพูดคุยกันนะครับก็คือวันนี้ดูทุกคนครับนี่เลยนะครับก็คือทุกคนเนี่ยอันนี้ก็คือสมาชิกครอบครัวของผมนะครับหมดเลย
เฮ้ยโย่สวัสดี
ก็คือตอนนี้เนี่ยทุกคนเนี่ยอยู่บ้านเดียวกับพี่นะครับพี่ก็เลยจะให้ทุกๆคนเนี่ยมาแฉกันว่าใครนิสัยยังไงนะครับจะได้อยู่ด้วยกันได้นานนะครับอันนี้พี่พูดเรื่องจริงนะเพราะว่าสมมุติถ้าทุกๆคนเนี่ยเหมือนถ้าเราอยู่บ้านด้วยกันแล้วเราไม่เคยเปิดใจนั่งคุยกันเนี่ยอันนี้มันจะอยู่กันได้แบบค่อนข้างที่จะไม่นานนะครับอันนี้ผมก็เลยให้ทุกคนเนี่ยมานั่งจับเข่าคุยกันว่ามีใครเนี่ยไม่ชอบใจใครนะครับมาเดี๋ยวเราเริ่มกันเลยนะครับอันนี้เดี๋ยวผมบอกก่อนอันนี้ก็คือนัทนะครับอันนี้คือกิ๊กผม
อ่ะ
อันนั้นนัทอันนั้นก็คือเด็ก
กูเมียมึง กูเมียมึงกูเมียมึง
อันนั้นก็คือเด็กข้างไข่นะครับไอ้ส่วนนี้ก็เด็กข้างไข่ฝั่งขวาอันนี้เด็กข้างไข่ฝั่งซ้ายนะครับอันนี้ก็คือ คนละญาติเขาขี้ข้า
ขี้ข้า
แล้วแต่แล้วแต่
เด็กแว้นรถแห่
มาทุกคนอันนี้เดี๋ยวผมนั่งตรงกลางเลยนะครับเพราะว่าผมเนี่ยเป็นเสาหลักของบ้านนะครับหรือว่าเป็นหัวแคน
ไม่ใช่ครับเขาเรียกว่า
เพราะว่านั่งที่อื่นไม่มีไม่มีรัศมีนะคะไม่มีแบบอะไรจะมองก็เลยต้องนั่งตรงกลางแบบนี้แหละ
อะไรผู้ไหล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  เถียงเขาไม่ตกฟ้าเถียงเขาไม่ตกฟ้า
เออจริงๆเดี๋ยวเราเริ่มกันก่อนนะครับเดี๋ยวผมคือสมมติถ้าผมผมต้องบอกนัดว่าไม่ดียังไงผมต้องบอกเปียกว่าไม่ดียังไงผมต้องบอกดิวว่าไม่ดียังไงผมต้องบอกหยกว่าไม่ดียังไงส่วนดิวก็ต้องบอกทุกคนว่าไม่ดียังไงเข้าใจใช่ไหม
อะไร
ทีละคนทีละคนทีละคนมาครับทุกคนเดี๋ยวเราเริ่มจากนัดนะครับก็จะให้นัดเป็นคนพูดก่อนอ่ะนัดจะพูดข้อเสียใครก่อนอ่ะเริ่มจากดิวแล้วกัน
แล้วจากดิวก่อนก็
อ่ะ
ดิวเนี่ยเพิ่งมาก็ยังไม่มีข้อเสียมากนะคะทุกคนคือแบบว่าเรายังไม่รู้อะเนาะน้องมีข้อเสียอะไรบ้างอะไรเงี้ยแต่ก็ไม่อยากให้มีเรื่อง <coughs> เขาเรียกว่าไงเรื่องเรื่องแบบไม่อยากให้น้องมีข้อเสียก็คือเดี๋ยว
พวกกันเนาะ
อ่ะ
น้องจะไม่ต้องมาเรียนนี่เนาะก็ให้น้องตั้งใจเรียนน้องมาอยู่นี่น้องก็ต้องทำงานนะคะทุกคนเออนั่นแหละแล้วก็งานบ้านงานอะไรก็คือต้องช่วยนัดทำเพราะว่าเป็นผู้หญิงก็คือ
อ่า เขาเป็นผู้หญิงมึงเป็นผู้หญิงมึงต้องจำใส่หัวกะโหลกว่า
รู้รู้
เออเถียง
ไม่ต้องตกคุย
งานบ้าน
เพราะว่างาน
กันคุยกันสองคนคุยกันสองคนไม่ต้องไม่ต้อง
เพราะว่างานบ้านอะไรอย่างเงี้ยคือนัทก็เป็นคนทำอยู่แล้วเนาะก็นั่นแหละก็ให้น้องช่วยอะไรเงี้ยตื่นเช้ามาตื่นก่อน
และยะติดเอ้ยไม่ใช่ของกู
<laughs> พอตื่นก่อนก็แบบเออกวาดบ้านทำทำงานบ้านอะไรอย่างเงี้ยนะคะส่วนหยกก็คือคือแบบว่าส่วนมากคืออะไรอะนิดๆหน่อยๆอะไรอย่างเงี้ยพอมันเห็นอะไรเงี้ยมันชอบมองข้ามไม่ค่อยทำต้อง
คันปากนะ
โอ้คือหยกขี้เกียจถูกไหม
ใช้ ต้องบอกเออต้องต้องบอกอะ
ของเขาของเขาของเขาพี่พีของเขาของเขา
ได้ได้
<laughs> ก็คือแบบต้องบอกอะทุกคนเออถ้าไม่บอกก็คือไม่ทำอะไรเงี้ยแต่พอบอกปุ๊บก็จะแบบโอ้พี่นัทแล้วยิ่งตอนนี้ย้ายไปอยู่บ้านหลังนู้นทุกคนก็คือหนักเมื่อเช้านะคะเข้าไปดูห้องครัวห้องคอมห้องนอนโหโคตรเละนะคะ
โยก
อ่า
ไอเปียกก็เหมือนกัน
อืม
แต่ว่าเปียกอะเปียกเปียกดีไปใช้ง่ายนะคะแต่ว่าเปียกก็มีขี้เกียจเหมือนกันแบบว่าบาง
อ่า ถูกต้อง
เนี่ย
บางที
พ่อโทรมา
พอโทรมาอะไรมึง
แล้วพ่อ
อ่า
สองแสนนะโอนให้แล้วเราถ่ายคลิปก่อนโอเคพ่อโทรมา
ลิงโทนไม่มีเลยเนาะ
อ่าอ่าต่ออ่า
เปียกก็นั่นแหละ <coughs> ก็มีก็มีบ้างบางทีก็มีบ้างนะคะที่แบบว่าไม่ทำไม่อะไรอย่างเงี้ยต้องแบบเรียกแล้วก็เป็นคนที่แบบมึนหน่อย
อ่า
ต้องเรียกหลายรอบกว่าจะมา
ใช่
อะไรอย่างเงี้ยอืม
สักทีสักทีสักที
เอ้าเขาเรียกว่าไอไงเขาเรียกไอเสลดออกมาไง
นั่นแหละทุกคนส่วนส่วนส่วน
อ่ะสักที อ่ะต่อไปตอนของผมละ
ส่วนคิงอ่ะชอบขี้ใช้ทุกคนชอบแบบชอบแบบว่า จิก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 อะแบบว่าแล้วแล้วอะไรคุณคุณมีหน้าที่
เอ้า มันไส้วะ
เออ
นั่ง
เราอยากเถียง
ไม่
เฉยๆคุณ
เนาะมันเหมือนแบบเราอยากเถียงแล้วเราคันปากอ่ะพูดเลย
คุณมีหน้าที่นั่งเฉยๆ
อ่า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 กูนั่งกูนั่ง
คือคิงอะเป็นคนที่แบบว่าเออคือคิงอะจะจะจะบอกให้คนในบ้านทำนู่นทำนี่ทำอะไรอย่างเงี้ยนะคะแต่ว่าแบบบางทีอะคนที่เขาใช้
ผู้บริหารไง
หัวแคนไง
เออ
หัวหัวหัวหน้าครอบครัว
สมมติสมมติว่าสมมติว่าคิงใช้เปียกใช้ดิวใช้นัดอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าคือคนคนนั้นน่ะยังไม่ว่างอะไรอย่างเงี้ยแต่คิงแบบต้องการเดี๋ยวนี้อะไรเงี้ยรอไม่เป็นอะทุกคนเป็นคนใจร้อนอะไรอย่างเงี้ยนิสัยนิสัยมันชอบเป็นอย่างเงี้ย
อีคัดปากอ่ะคัดปากเลย
นั่นแหละ
จบยัง
ดูไว้ซักแล้วก็อีกเรื่องนึงเขาเรื่องเรื่องแบบพีพีอาร์
อุ้ย
อุ้ย
ยุ
พี อาร์ อะไรอีกอะนัท
เฮ้ยทำแบบนี้ไม่ถูกนะ
คนชอบแบบชอบแบบว่าเนี่ยเวลาไปเที่ยวอะไรอย่างเงี้ยชอบแบบนะ
กูทำให้น้องกูจ้างมาทำให้น้องกูไม่
No no
ตบฟรีใช่ไหม
อ๋อไม่ไม่ไม่
กูไม่เคยทำให้ตัวเองเลยมีแต่ทำให้น้องๆ
อืมไม่
ก็นั่นแหละก็รู้รู้รู้ไว้
เออ
ไม่เขาเรียกว่าแบ่งปันไง
ด้วย
เขาเรียกว่าแบบพี่ทำแบบนี้ไม่ถูกนะผู้หลักผู้ใหญ่ผู้ใหญ่
เออ ใจเย็นน้อง
หัวหน้าครอบครัว
อ่ะต่อไปตาอ่ะตาเปียกก่อนเลยไล่ไล่มาจากเปียกอ่ะต่อไปตาเปียกเริ่มจากใครดี
เริ่มจากพี่นัทก่อน
อ่าแล้วจากนั้นเรามีอะไร
พี่นัทอะหนึ่งเลยชอบใช้สองเลยเวลาไปไปข้างนอกกับพี่คิงซื้อยามาให้หน่อยปวดท้องปวดท้องปวด
อืม ไม่ใช่ไม่ใช่อันนั้นอะเวลาคือเวลาผมอะจะออกไปเที่ยวข้างนอกไปกับเปียกไม่ว่าจะไปไหนนะครับนั้นจะเป็นอะไร
ใช่ จะปวดท้องบ้างปวดขาเธอปวดขา ปวดทุกอย่าง
เอาก็ไม่สบายอ่ะทุกคนอยู่ๆมันก็เป็นขึ้นมาเองเรื่องแบบนี้มัน
คือ
แล้วก็ชอบชอบใช้เก็บขี้แมว
เออ
ก็ให้อาหารแมว
เออ
ให้ทุกอย่างตัวเองนอนนิ่ง
พี่ไม่อยู่แล้วพี่ไม่อยู่พี่ก็ใช้เราไงให้เราดูลูกพี่
เออ
ไม่เกี่ยวครับไม่เกี่ยวครับใช้ทุกอย่าง
ไม่ได้เหรอ
เออ
แบบผมเป็นผัว
โอ้โหเดี๋ยวสักทีสักที
อะไร เอาก็พูดความจริงไง
อ๋อโอเคหมดยังหมดยัง
พูดความจริงไงเดี๋ยวคนดู หมดยังไม่หมดขอเผาไว้อีก
อ่า เออ
ก็จะชอบแยกฉุกเงินให้หน่อยกลับบ้านหน่อยเดี๋ยวพี่ฝากเคลียร์คอมหน่อยนะเพราะว่าห้องเลอะ
อืม
เออก็มันจะเรื่องจริงอ่ะเราออกคนสุดท้ายเราก็ต้องทำนี่
แค่นี้แหละ
ถูกต้อง
ไม่ใช่ครับไม่ใช่ครับ
อ่ะเป็นสมมติว่าทุกคนอ่ะจะไปนอนหมดแล้วแต่เปียกเล่นเกมอยู่
เอ้ยอย่าเพิ่งเถียงเถียงเออใช่เถียงได้เหรอเอ
ไม่ไม่มีสิทธิ์พูด เออไม่มีสิทธิ์พูด
อเถียงไม่ได้ครับ
เราต้องไม่เรียกฟังความจริงดิ
อ่าโอเคโอเค
อ่ะดี
หมดละ
ต่อไปของดิว
ดิวก็เพิ่งมาแหละแต่ไม่รู้จะพูดอะไรดีแต่ขอเรื่องนึง
อ่า
เรื่องแว้นแล้วก็เรื่องออกตอนกลางคืน
เออ
วันนั้นอะผมอะเห็นหน้าผู้ชายมาหน้าบ้านอะ
ใคร
ไม่มี
ผมไม่รู้ใครแต่ผมก็เออนี่
เอ้ย
แก๊ปแก๊ปหรือ
ใครวะ
กูเห็นเหมือนกัน
แต่
เปล่า
เว็บเว็บเว็บ
เออ
เออ
ซ้อนสามมา
ไม่ใช่ไม่มีไม่มี
เว็บละสิบแต่งท่อดังด้วยสกอยคล้ายๆ
ใช่ใช่
มันมันมันมั่ว
สกอยอะ
วนวนสองรอบอันนี้เรื่องจริงอันนี้เรื่องจริง
แล้วก็มันมั่วแล้ว
ไม่จริงพี่คิงไม่จริงไม่จริง
ยกอยู่ในเหตุการณ์
เอางี้เดี๋ยวผมเดี๋ยวผมติดจ้างวงจรปิดเลยเอาไหม
การ เออเดี๋ยวติดไว้อีกกับตัว
ไอหยกก็เห็น
ดิวมึงทำเหรอ
ไม่ใช่พี่คิงพี่คิง
จริงจริง
ไปคิดพี่ใจเย็นก่อนกูว่าขอ
ไม่มีถามพี่นัทที่อยู่กับพี่นัทตลอดอ่ะ
อ้าวสรุปจริงไม่จริง
แต่จริงจริง
จริง
ไม่
แต่
จริงจริง
จริง
แต่แต่
ว่าโดนใส่ร้ายแล้ว
ตัวเองไม่ต้องพูดดิ
จริงยกเห็นยกขามาเลยเว็บสีแดงใช่ไหม
ไม่ไม่ใช่ที่ของพี่หรอกตอนนี้ของ
ใช่ใช่
สีแดงทอดดัง
พี่เปียกตอนนี้ของพี่เปียก
เยี่ยมเยี่ยมแต่แต่แต่เรื่องผู้ชายก็พักบ้าง
ไม่มี
ผู้ชายพักบ้าง
ไม่มี
พักก่อน
มีครับมีแต่แชท
นี่อ่ะสรุปแล้วแชทหรือเว็บร้อย
เว็บร้อย
ทั้งสองอัน
ใช่สองอัน
หมดยังดิวอ่ะ
เดี๋ยวไม่หมดครับ
มีอีกเหรอ
ขอ มีอีกขออันอันนี้คือหมดแล้วไงแต่ขอสองอย่างคือจะ
อ่ะ
ฝากบอกไงหนึ่งเลยเรื่องผู้ชายก็พักบ้างสองแบบให้ผู้ชายมารับหน้าบ้านคือมันหยามหน้าผมไงมันมีมันมี
เออ มันมีเหรอมันมีเหรอ
ไม่มี
สาม สาบานให้ตายเลย แม่ง
ตายฟรีบอกก่อน
เว็บสีแดง
ไม่แก๊ปหรือเปล่า
ไม่ใช่แก๊ปครับเอ้าแก๊ปแก๊ปอะไรแบบแต่งตัวหล่ออะพร้อมพร้อมแบบเป็นหน้ารถแห่อะไรอย่างเงี้ย
เออเว็บแดงเว็บสีแดง เออ
มันมั่วแล้วกูว่าเนี่ยมันมั่วแล้ว
พัทยาเป็นรถแห่
ไม่จริงไม่จริงพี่คิงก็รู้ใช่ไหม
เออ จริงไหม
ไม่จริง
อ่ะน้องมันเพิ่งมามันจะไปหาผู้ชาย
จริง
อะไรตัวเองไม่ต้องพูดไม่ถึงที
จากไหน
เออ
อ่ะต่อไปหยก
ก็อยู่ด้วยกันก็ไม่มีอะไรหรอกแต่แค่แบบบอกให้ใช้อะไรอย่างเงี้ยก็ไม่ค่อยทำเท่าไหร่
เออ
แล้วก็จะขี้เกียจนิดนึง
เออ
แล้วก็แบบ
เดี๋ยวเหมือนเหมือนเหมือนพี่บอกอะ
ไอหยกขี้คือ
อืม
เหมือนมึงอะขี้เกียจเหมือนมึง
หยกอะขี้เกียจไหม
ขี้เกียจแต่ไม่มากบางสิ่งใช้ได้บางสิ่งใช้ไม่ได้
อ่า อ่า อ่า
แบบว่าแบบว่าแบบยกหยิบน้ำให้หน่อยแป๊บนึงปวดขา แบบไม่ทำอ่ะก็ก็ไม่ได้อะไรก็อยู่ด้วยกันก็ต้องรักกันอยู่แล้ว
อ่า อ่าอ่า
ก็แค่นี้แหละ
อ่าแล้วกูล่ะ
พี่อ่ะ
เออ
พี่ก็ไม่ค่อยได้อยู่ด้วยกันสักเท่าไหร่ก็บางทีไง
เออ
ไม่กล้าเหรอรู้ดูออก
ไม่ได้ไม่ได้กล้า ผมผมแค่ไม่อยากพูด
กูพูดได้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 เอาดิ
พูดสิมึงพูดมึงพูด
ก็เรื่องเรื่องก็เรื่องแบบไปเที่ยวอย่างเงี้ยเปิดบ้านอะไรอย่างเงี้ยพีอาร์ก็พักหน่อย
เออ
ไม่เปียกมึงตัวมึงเองเลยกูขอหน่อยนะมึงเองพี่คิงผมขอนะขอน้องมิ้นขอน้องมิ้นเลย
เห็นไหม
พี่กิ๊กอ่ะพี่จะตามผมอยู่
เออแล้วมึงพูดนี่นี่มันปากตอแหลจริงนอก
เออเออไม่มีสิทธิ์พูด
จริงจริงปากสะบดมากอ่ะ
มึงไม่มีสิทธิ์พูดมึงไม่มีสิทธิ์พูด
อ่า
ขับปากกันเลย
อ่าดิ
ก็ไม่รู้จะด่าอะไรดีก็ใช้เขาเขาเขาถูกนะเพราะเขาเป็นผู้ใหญ่สามารถใช้พวกเราได้เฮ้ยเงียบได้ปะ
ไม่ต้องไม่ต้องรับ รับหลังด่าพี่คิงตั้งเยอะต่อหน้าไม่กล้าพูดอะไรอ่ะ
เฮ้ยมันถึงตาใครตาใครพูดเปียก
เออ
เออ
งั้นขอโทษละกัน
เออ
พอยัง
ยังเอ้ยพอแล้วพอแล้ว
มึงจะด่ากูอีกเหรอ
ไม่ด่าแล้ว
อ่าต่อไปตาหยกอ่าเริ่มจากดิวก่อนแล้วกัน
อันนี้ก่อนอันนี้ก่อน
อ่าดิวก่อน
อันนี้นะ
อ่าเอาดิว
อันนี้ผมพูดความจริงนะผมสาบานเลยนะ
อ่า
คือฟ้าเป็นพยานเลย
อ่า
เรื่องผู้ชายต้องเบาๆลง
ทำไม
เอาจริงผมพูดจริง
ก็ก็น้องกูมันสวยอะผู้ชายก็ต้องรุมตอมเป็นธรรมดา
อ้าวพี่ถ้าสมมติไม่เรียกออกมาเนี่ย
มึงอยากสี่ไหมพูดตรงๆ
ได้ก็ดี
<laughs> มึงอยากสี่ไหม
ยอมครับยอม
ไม่อะ
นี่
ดีเนาะ
อยากสี่ไหม
ไม่
นี่
ไม่เหลือ พูดเล่นครับพูดเล่นครับ
เจ็บปอด
อ่าต่ออาดิว
คือฟังนะถ้าไม่เรียกออกมาก็คือจะอยู่แต่ในห้องเลยไม่ทำอะไรกวาดบ้าน
ถูกต้องเพราะ ทำอะไรทำอะไรมั่งในห้อง
ในห้องก็เลยคิดกันเอาครับก็มีแต่โทรศัพท์
เออ
ก็ต้องคอหาใครสักคน
อ่า
สิ่งเล็กๆที่เรียกว่ารักอาจจะเป็นสิ่งนั้นๆที่เรียกว่าเออช่างมันเถอะ
อ่า
อะไรอะ
What? What the fuck?
อะไร
อะไรสักที
อะไร
เอาเป็นว่าไม่ออกมาไม่ค่อยทำอะไรเลยเพิ่งมาอยู่อ่ะไม่กวาดบ้านไม่ทำหน้าที่แบบว่าแม่บ้าน
อืม เขาทำนะกูเห็น
ตอนไหน
ไว้
กูเห็นข้างล่างเขาทำ
เออก็ยกไม่เห็นไงแสดงว่าไม่ทำยกไม่เห็นแสดงว่าไม่ทำ
อ๋อ โอเคอ่าพูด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 
อ่ะก็คือแบบเบาเรื่องผู้ชายอ่ะถ้าสมมติที่พัทยามีรถแห่ผมไปแล้วมีปะพัทยามีรถฮะเดี๋ยวทำได้ไงอ่ะทำได้ไงอ่ะเฮ้ยทำได้ไงอ่ะ
เอาเอาตบได้ไงอ่ะเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ไม่ไม่มึงที่มึงมึงมึงด่าเขามึงเป็นห่วงอยู่หรือมึงเป็นห่วงไม่อยากเขาพอรักกัน
เป็นห่วงหยกเป็นห่วงหยก
อ๋อ
เออเป็นห่วงพี่ชายไง
ผู้ชายดูเยอะไงเดี๋ยวเพื่อเขามีอะไร
เออใช่มันดูไม่ดีผู้หญิงทำแบบนี้ไม่ดูไม่ดี
อ่าเดี๋ยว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 
ก็คือแบบผู้เรื่องผู้ชายเบาๆมั่งแบบหัดรักจริงรักเดียวมั่งแบบเนี้ย
เออ
เออแบบงานบ้านก็หัดทำเยอะๆช่วยพี่นัทมั่งพี่นัทจะได้แบบว่าไม่ต้องแบบนอนขี้เกียจ
ฮะ
อะ
ดูดิดูดิพูดอะไรกับคนอื่นอ่ะ
อ่ะก็จบแล้วดิวอ่ะต่อไปนัด
อ่ะจบแล้วครับพี่นัทตัวเองอ่ะบอกคนอื่นขี้เกียจแต่ตัวเองไม่ทำอะไรโยกโยกอย่างงู้นอย่างงี้โยกอย่างงู้น
อืม
เออ
อย่างงี้โยกแล้วพอพอแบบมาบ่นผมขี้เกียจปุ๊บก็ต้องใช้อะไรทำนู่นทำนี่ต้องใช้ทุกอย่างอ่ะ
เออ
เออ
สัญญาอะไรไม่เป็นสัญญาบอกจะพาไปคลินิกพาไปรักษาแบบอะไรต่าง
เออ
ก็ไอพี่คิงบอกไม่ต้องไปอะเสียเวลา
ๆไม่มันมีไกล
อ่ะต่อไปต่อไปไอ้เปียก
พี่ไอ้เปียกทำหน้าตัวเองผมอ่ะ
ไม่มึงดูกล้องไว้มึงดูหน้ากล้องไว้
เออ
ดูหน้ากล้องไว้ดูหน้ามันไว้
ก็คือตอนพี่นัทใช่ไหมพี่นัทจะใช้เปียกและเปียกก็ใช้หยกต่อ
นะ เออ
ก็คือไม่บอกขี้เกียจแต่มันใช้ต่อ
เออแล้วมีอะไรอีกข้อเสีย
คือชอบเป็นรถมันเอารถผมไปแว้นอ่ะผมเพิ่งเอารถมามันขับไปตลอดอ่ะมันชอบขับไปแอคโชว์สาวแล้วเบิ้ลท่อดังใส่เขา
น้ำมันเติมไหม
น้ำมันไม่เติม
อืม
ให้กูตายเลย
เงิน
มึงตายฟรี
ผมเติม
แต่ไม่ใช่เงินมึง
เงินกูครับ
เงินกูห้าสิบบาท
วันนั้นก็ขอวันนั้นเราเอาผ้าไปซักอ่ะ
เฮ้ยพูดยังไงอ่ะพูดได้เฮ้ยพูดไม่ได้นะพูดไม่ได้นะตาใครเนี่ยตาใครเนี่ย
อ่าต่อไปอ่ามีอะไรอีก
เออ
คันปากทำเลิก
แล้วก็เรื่องอันเรื่องง่ายๆอ่ะแค่นิดเดียวยังใช้เรื่องกินข้าว
อืม
หยกปรุงอันนี้หน่อยอันนี้อันนี้อันนี้อย่างนู้นอย่างนี้อย่างนู้นอย่างนี้
เดี๋ยวเดี๋ยวกูกูผ่านิดเดียวนะ ผ่านิดเดียวนะ
ดูหนังกล้องดูหนังกล้อง
โอเคโอเคโอเคเอาเป็นว่าพอแค่นี้แหละเปียก
เผาอีกเผาอีกต้องได้อีกต้องมีอีกมีอะไรอีก
เออ ก็คืออ่ะมันชอบใช้
อืม
แล้วก็ชอบแบบว่าเข้าไปเฟซผมแล้วก็จะไปพอดโพสให้ผมดูไม่ดีอย่างงู้นอย่างนี้บอกสาวผมดูไม่ดีอย่างงู้นอย่างนี้โพสว่าผมเงียนมั่งโพสว่าผมหากะหรี่พัทยามั่ง
ให้กูตายเลยไหม
เอาดิ
กูไม่ได้ทำ
แล้วก็บอกว่า
พี่เปียกนี่อันนี้ตายฟรีจริงอย่าง
ไอ้อะไรเขาอะไรเขาเข้าข้างกันอ่ะโอ้เขาเข้าข้างกันอ่ะ
พูดเขาพูดได้เขาพูดความจริงเขาพูดได้ไง
โอ้น่าเบื่อ
อ่ะจบยัง
จบแล้ว
อ่ะกู
อ่ะพี่คิงคนดีนะครับพี่คิงคนดีมันเป็นเรื่องที่แบบว่าเวลาพี่คิงใช้คนอื่นมันก็ต้องใช้อยู่แล้วเพราะเขาเป็นหัวหน้า
อ่า
ไอ้ไอ้ยี่ดูดูเป็นมั้ยน่ะมึงอ่ะ
ครอบครัว
เออ
เอาฟังเอา
มึงเลียข้างเลียขาเก่งนะ
เอาพูดได้ไงเอาพูดได้ไงพี่คิงพูดไม่ได้พูดไม่ได้
มึงเลียข้างเลียขาเก่งนะกูเป็นเมียมึงไม่เลีย
ที่ที่รับหลัง
พูดไม่ได้
ข้างเลีย
อะรับหลัง
พูดไม่ได้
ขามึงเลย
รับหลังมานินทาพี่
ไม่ไม่
เออ
คิงกับเราสองคน
เคยไหนในหลักฐานของกล้อง
ใช่
อ่าวันนินทาว่า
วงจรปิดไม่มี
นี่เวลาพี่คิงพี่คิงใช้ทีเฮ้ยอีกแล้วหยก
อะไรบ้าง
เขาแบบเขาพูดว่ายังไงหรอ
อีกแล้วหยกอีกแล้วอีกแล้ว
ไม่เคยพูดเอาผมพูดผม
จริงจริงอันนี้
มึงพูด
เต็มใจ
อันนี้จริงเรื่องจริงเรื่องจริง
มึงพูดจริง
ไม่พูดได้ไงอ่ะพูดได้ไงเอ้า
เดี๋ยวอันนี้จริงใช่ปะเขาบอกเขาด่าพี่คิงว่าอะไรรู้
จริง
เฮ้ย
ปะเขาด่าว่าอะไรวะหัวเหลี่ยมไม่พอนิสัยยังเหลี่ยมอีก
โอ้
ไม่เคยพูดไม่เคยพูดผม
โอ้โห
ย
ไม่เคยพูดอย่างนั้นผมสาบานให้ตายเลย
ตายฟรีนะ
ใส่ฟรีนะ
เอาดิ ไม่มีผมไม่เคยด่าด้วย
อ่ะจบยัง
จบละจบละเอาเป็นว่าดี
อ่ะต่อไปตาดิวดิวเริ่มจากเปียกอ่า
พี่เปียก ข้อเสียใช่ไหม
ข้อเสียอย่างเดียว
คือเป็นคนน่ารำคาญมากตอนกลางคืนอ่ะดิวจะนอนโวกเวกโวยวายอยู่หน้าห้องพูดอะไรไม่รู้พูดมากคิดจะพูดอะไรก็พูดไม่แคร์ความรู้สึกคนอื่นปากหมา
โอ้โห
คิวคิวว่ากูโดนแน่
ไอเปียกมันชอบไอไอเปียกมันชอบคือมันมันจะมาต้อนดิวใช่ไหม
ใช่แล้วไม่พอนะพูดแบบเข้าใจคำว่า พี โอ พี อาร์ ป่ะแบบยังไงอะดูตัวเองทำตัวดีหล่อมากไหม
อะไรครับ
อะไรอย่างงี้แล้วมันเจ้าชู้ไหม
มาก
ไม่ไม่
มีกี่คน
โอ้ดิวตอนนั้นดิวเข้าเฟซใช่ป่ะดิวเลื่อนอะหญิงเป็นสิบอะ
อ่าแล้วมีอะไรอีกเผาเลยเผาได้เลย
มีมีแต่มีก็จริงไงผู้หญิงอะแต่รักทีละคน
แต่พี่เปียกน่ารำคาญมากตอนกลางคืนดิวจะนอนอะเดินเพราะว่าห้องดิวมันอยู่ด้านล่างใช่ไหมเดินผ่านห้องอะตะโกนแล้วไม่รู้น่ารำคาญ
อ๋อคือตะโกนเรียกตลอดทำไมมึงจะต้อนเหรอมึงพยายามจะเข้ามันมันเคยจะเข้าห้องไหม
เถียงดิเถียงดิเถียงดิ เคย
พี่คิง
อะไร
ไม่ใช่เรื่องจริง
กล้าสาบานเป้ากล้าสาบานเป้า
เออ
โอ้
มันไม่เรียกว่าอะไรเดี๋ยววันนี้แหละเดี๋ยวมีเรื่องเกิด
เปียก เปียกขนาดนี้เลยเหรอ
มีเรื่อง มีเรื่องเกิดวันเนี้ยทำไมมันเคยจะเข้าไหม
ก็เคย
มันพูดว่าอะไร
ก็แบบดิวดิวนอนยังดิวนอนยังเงี้ยแล้วดิวแบบอะไรเนี่ยน่ากลัว
กูรู้เลย สไตล์เนี่ยคือมันต้องจะสี่อ่ะและตอนนั้นพี่อยู่บ้านไหม
มาอยู่ก็พี่ไปไหนกับพี่นัทนี่แหละ
ไอ้เปียก
no no no
มีถุงยางด้วย
ไอ้เปียก
มีถุงยางด้วย
no no แต่มึงมึงพวกใครวะเฮ้ย
ฮะ
มันไม่ใช่เรื่องจริงพี่คิง
ไอ้เปียกเอาดีๆ
เปียก
แล้วแล้วแต่
ไม่
รองเท้าในมือสั่นนะเนี่ย
อันนี้อันนี้พี่คิงบอกให้ดิวพูดเนี่ยดิวก็เลยต้องพูดให้หมด
ไอ้เปียกมึงเป็นนิสัยอย่างนี้เหรอ
เออ
คือมึงมาเรียกเขาจะเข้าบ้านมึงมึงมึงจะมาทำอะไรเขาหรือเปล่า
ไม่ไม่ทำครับ
ปามึงจะเรียกเขาทำไม
ก็เรียกว่าดิวเอาครีมให้หน่อยเอาอะไรให้หน่อยไง
คิมอยู่ด้านนอก
เออครีมอยู่ด้านนอก
เออกูยอมรับเองจบกูทำ
อ๋อต่อต่อจบจบจบ
อ่ะต่อไปไอ้หยก
ก็ คือไม่รู้แอคอะไรนักหนาดิว
อันนี้เรื่องจริงไหม
แอคแบบ แอคมากแอคจริง
เอานี่นี่ไง ก็ก็มันต้องแอคอยู่แล้ว
คือมันชอบมันมันคือมันแอคไหม
แอคแอคแบบหล่อตายแหละเดินผ่านก็ตึงหน้าใส่อย่างเงี้ยเขาทำเพื่ออะไรอ่ะไม่เข้าใจจริง
คนเขาง่วงนอน
บ้านก็อยู่แค่นี้เห็นทุกวัน
เอางี้อันนี้ขออันนี้ขอแซงหน่อยดิวอาจจะไม่กล้าพูด เวลาอยู่ต่อหน้า มันชอบบอกว่าตัวเองจู่ใหญ่จริงไหม
ๆจริง
ทุกครั้งทุกทุกครั้งไหม
ไม่โอ้
จริง
ทุกครั้งอันนี้ไอดิวอาจจะไม่กล้าพูดเพราะเป็นผู้หญิงแต่อันนี้เรื่องจริงมันชอบบอกว่า
ทำไมกัน
ไม่เคยพูดเอาผมไม่เคยพูดเอาผมไม่เอาดิเอาดิ
อ่ะ ตายห่าไหม อ่ะมึงชอบบอกว่าเนี่ยอ่ะเอาเอาเอาดิมึงชอบมาบอกเอานะมันมันพูดว่าอะไรอ่ะเนี่ย
เอาสาบานตายเลย
มันบอกว่ามัน
วันเนี้ย
เฮ้ยพี่
เขาถือขวดน้ำโค้กมาใช่
เฮ้ย
อ่ะ
ไหมแล้วเขาก็บอกว่าดิวเนี่ยใหญ่เท่าของพี่เลยเขาพูดอย่างเงี้ยดิวแบบ
มันมัน ไม่เคยเอาเคยไม่เคยพูดสาบานให้ตายเลยถ้าจะไม่ตายก็จะไม่
เฮ้ยไม่มีสิทธิ์พูดไม่มีสิทธิ์พูดอ่ะไม่มีสิทธิ์พูดไม่มีสิทธิ์พูดไม่มี
พี่คิงก็รู้ไม่งั้นพี่คิงไม่พูดออกมาหรอก
ถูกต้องอ่ะต่อไปอ่ะต่อไปให้ด่าพี่ก่อนนะ
พูดได้ใช่ไหมพี่นัท
พูดได้
พูดเลยใช้เก่งมากแบบ
พูดเลย
ขี้เกียจตัวเป็นคนนะพี่คิง
เข้าขากันดีเนาะ
อะไรนิดๆหน่อยๆอ่ะดิวอยู่ด้านล่างเขาอยู่ชั้นสองใช่ไหมดิวเอาน้ำให้หน่อยดิวเอาเสื้อให้หน่อยใช้ทุกอย่าง
ไม่เว้ยเพราะว่าพี่ทำงานไง
เออใช่ แบบบางทีอะ
ใช่ใช่ทำงานเหนื่อย
น้ำน้ำน้ำมาอยู่หลังหลังโต๊ะคอมอ่ะทุกคน
ไม่เดี๋ยวเดี๋ยวมีสิทธิ์พูดได้หรอ
เออ
น้ำมาอยู่หลังโต๊ะคอมอ่ะทุกคนจริง
ไม่ไม่ดิวให้สิทธิ์ดิวให้สิทธิ์พี่นัทพี่นัทพูดได้เพราะดิวมาเป็นคู่
น้ำอยู่หลังโต๊ะคอมใช่ป่ะตัวเจ้าของลุกไปหยิบน้ำอ่ะแล้วมันอยู่ในห้องเดียวกันก็ได้อ่ะแต่ว่ากูเนี่ยจะอยู่ข้างล่างอ่ะจะใช้กูกับน้องอ่ะนัดเดียวหยิบน้ำให้หน่อยอย่างเงี้ยเพื่ออะไรอ่ะ
อ่ะทำไมกูทำงานอยู่กูกำลังมึงเข้าใจไหมอันนี้
ทำงานหาเงิน
เพื่ออะไร
กูพูดจริงอ่ะมึงฟังกูมึงเข้าใจไหมเวลาคนเราจดจ้องที่จะหาทำธุรกิจอย่างเงี้ยเราก็ต้องนั่งใช้แบบนั่งวิเคราะห์นู่นวิเคราะห์นี่
เพื่ออะไร แล้วลุกหยิบน้ำเองไม่ได้เลยแค่อยู่
ไม่
อ่ะพูดจริง
ข้างหลัง
เกี่ยวเลยบางทีอะนั่งเล่นเกมอยู่เฉยไม่ได้ทำคลิปไม่ได้เลยนะเล่นเฉยๆอะแล้วแบบนึกอยากกินน้ำก็ดิวนัดอยู่งั้นอะใส่พวกดิวสองคนอะ
พูดจริง เออ
พี่พี่แต่แต่พี่คิงเขามีธุระแต่ดิวว่าไง
ใครให้พูดใครให้พูด
เออแล้วแต่
หมดยังอ่ะเหลือนัดเหลือนัดเหลือนัด
ของพี่นัทเหรอของพี่นัทไม่
มันไม่มันไม่ด่ากันหรอกไอ้เหี้ยมันพวกกัน
ไม่
เออพวกกันอ่ะ
อ่ะ
ไม่ไม่พี่นัทอะไม่มีเลยเพราะว่า
โอ้โห
ดิวมีอะไรดิวคุยกับพี่นัทตลอดไงก็เลยแบบไม่มีหรอกไม่เหมือนพี่คิงหรอกอะไรก็ไม่รู้พูดได้แต่คนอื่นไม่ดูตัวเจ้าของ
หมดหรือยัง
หมดแล้ว
อ่ะต่อไปตามผมนะครับผมก็ไม่ได้พูดอะไรทั้งนั้นหรอกนะครับเพราะว่าความจริงเนี่ยหลุดออกไปหมดแล้วนะครับคือผมแค่แค่อยากจะบอกว่าไอ้เปียกเนี่ยลดความหูตึงหน่อยเพราะว่าเปียกเวลาเรียกเนี่ยมันค่อนข้างที่จะเหมือนเบ้าอ่ะคนทุกคนก็น่าจะรู้แหละเบ้าแต่ว่ามันขยันมันใช้นู่นใช้นี่ง่ายมากขยันมากนะครับ
ใช่ครับถูกต้องครับ
แต่ว่าไอ้หยกเนี่ยขี้แอคขี้เกียจอันนี้ก็จะบอกอีกอันหนึ่งก็คือสมมุติถ้าผมเนี่ยใช้หยกเนี่ยไปทิ้งขยะ หยกไม่ไปคนเดียวนะครับต้องมีเพื่อนไปด้วยถึงจะไป
มันกลัวผีเอาถ้าสมมติผมตายมาเป็นไงอ่ะใครรับ
มันไม่เกี่ยวหยกมันแค่เรื่อง
หน้าปากซอยน่ะ
เออเนี่ยเดินออกไปซื้อข้าวเดินออกไปซื้อน้ำมึงก็ไม่ไปคนเดียวพี่พูดถูกไหมถูกปะ
ถูกต้อง
เออและดิว
อันนี้เรื่องจริง
และดิวเนี่ยก็อยู่แต่ในห้อง
ไม่ทำอะไรเลย
ไม่คิดคอนเทนต์ไม่ทำนู่นทำนี่ไม่คิดจะอะไรเลยคิดแต่จะหาผัว
อุ้ย
เรื่องจริงไหม
หมกมุ่นโซเชียล
ไม่จริง
เรื่องจริง
อ่าอ่านไม่จริงอ่ะก็คือผมก็ไม่รู้นะครับว่าน้องผมเนี่ยมีผู้ชายไม่รู้กี่คนในแชทนะครับมีเยอะไหม
เยอะ
ไม่มีไม่มี
เยอะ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 
โอ้นะครับ
ไม่มีไม่เหมือนพี่เปียกนี่ดิว
มีจริงมีจริงมี
นี่ดิ
มีจริง
จริงเยอะ
วนี่ดิ
มีจริงมีจริงมี
เยอะ
วนี่ดิวนี่ดิวไม่ใช่พี่โอ๊ต
ใครโอ๊ต คนไหน จำผิดคนนะเปล่า
โอ๊ตบางบ่อ
อะไรครับ
แล้วต่อไปนะครับ
โอ๊ตบางพลี
ก็คือนัดนะครับนัดนี่ก็เถียงเถียงเก่ง
เริ่มขี้เกียจละ
คือเวลาผมสอนอะไรเงี้ยชอบเถียงนะครับไม่รู้จะเถียงไหมเถียงทำไม
โทษโทษทีแล้วกันพี่พี่
เอ้ยเอ้ย
นักหนาเถียงทำไมนักหนาเถียง
นัทพี่นัท
ได้ผัวมาไงได้ผัวมาไงเออ
ทำไมนักหนา คือนัดเป็นคนเถียงเก่งนะครับเวลาผมพูดทำนู่นทำนี่สอนหน่อยก็เถียงเถียงช็อตช็อตช็อตเถียงไงเปียก ก็ประมาณนี้นะครับทุกคนพี่ก็อยากจะมาพูดเปิดเผยจะได้อยู่ด้วยกันได้นานนะครับแต่ว่าหยกกับเปียกเนี่ย อ่ะถามว่ามีสิทธิ์จีบดิวไหมมีสิทธิ์นะครับแต่ว่าถ้าจะมาเป็นเป็นแฟนกันที่เนี่ยผมไม่ให้นะครับผมไม่อนุญาตเพราะว่าเดี๋ยวมันจะทะเลาะกันแล้วมองหน้ากันไม่ติดแล้วก็จะเสียการเสียงานนะครับก็ประมาณนี้นะครับทุกคนก็ฝากครอบครัวโซเยอร์ให้ทุกคนได้ดูแลกันทุกคนนะครับก็มีช่องเปียกช่องนัดช่อง
มีนัดค่ะ
แล้วก็ช่องหยกนะครับแล้วก็ดิวก็คือมี Facebook นะครับดิวนัชชานะครับ
ดิวรัชชา
เปียกโซเยตแคนตั้มโซเยต
โอเค อะไรอะไรโอเคนะครับผมก็ถ้าใครชอบคลิปนี้นะครับผมก็อย่าลืมกดไลค์อย่าลืมกดแชร์อย่าลืมกด subscribe พี่ด้วยนะครับไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้พี่ขอตัวลาไปก่อนนะผมสวัสดีครับ บ๊ายบาย